ชุดโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ไม้ลอยตัวเหล่านี้นะคะ เป็นผลงานของร้าน STS Furniture ที่ถูกหยิบยกนำไปไว้ที่ร้านอาหารชื่อดัง โครงการอสังหา บางก็ยกไปไว้ที่บ้าน STS Furniture เป็นโชว์รูมขนาดใหญ่ค่ะ บนถนนสายไม้ในซอยประชานฤมิตเขตบางซื่อ คนในวงการงานช่าง นักออกแบบและคนทำบ้าน จะรู้ดีว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตงานไม้คุณภาพ โดยฝีมือช่างผู้ชำนาญ STS Furniture นะคะ เป็นร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่มีเก้าอี้หลากหลายดีไซน์ โต๊ะตู้เตียงที่ขึ้นโครงไว้ หรือทำสำเร็จแบบหุ้มเบาะ และยังรับดีไซน์ทำเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัว เพราะมากกว่าการเลือกโต๊ะเก้าอี้ คือความใส่ใจด้านงานออกแบบงานไม้ ให้ผู้ใช้ได้รับพลังงานบวกของโต๊ะทำงาน ความอบอุ่นของโต๊ะทานข้าว ความรู้สึกได้รับเกียรติเมื่อนั่งบนเก้าอี้ ความสบายใจและกายยามนั่งลงบนโซฟา